อยู่กันต่อฮะ
ครับ
กับโคตรอินดี้ทีวีครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงที่ดีมากๆเลยเดียวฮะเป็นช่วงที่เราอยากจะให้อะไรกับหลายๆวงเลยในการทำเพลง
ฮะ ยังไงอ่ะ
เอาบางทีคนเราทำเพลงไม่รู้ตัวเองไง
ครับ
ว่าเฮ้ยเนี่ยคิดว่าเราเจ๋งแล้วแต่บางทีเอาไปให้คนอื่นฟังแล้วแบบโหยังไม่ได้อะไรเงี้ย
โดนคอมเมนต์แรงๆวันนี้ใจเสียเลยนะ
ใช่เนี่ยฮะช่วงนี้ครับเราจะเอากูรูฮะผู้ที่รู้ในเรื่องของเพลงเนี่ยมาช่ว้ยชี้แนวทางให้กับเพลงของคุณครับไม่ได้เปลี่ยนฮะแต่แค่มาบอกว่าเขารู้สึกยังไงแล้วมันน่าจะเป็นยังไง
โอ อ๋อมันมีสิ่งดีกว่าอันนี้ไหมใช่ไหมหรือเปล่าเอาไปแบบเทียบไปคิดเอง
เออ ใช่
นะครับผมโอ้จัดเลยฮะช่วงนี้ดีมากๆเลยครับยังไงถ้าอยากให้เพลงของคุณถูกวิจารณ์โดยคนกูรูของเรานะฮะ
ครับผม อือฮึ
ส่งเพลงเข้ามาครับที่โคตรอินดี้ทีวีนั่นเองใน Facebook ก็ได้นะจ๊ะ
ใช่แล้วครับ
ไปดูเลยก็
ช่วงนี้ฮะดนตรี360องศากูเล่นเอง
ทำไม ติดไงตะกี้ไงพูดไม่ถูกไงแต่นี่ช่วยไว้โอเค
จ้า ใช่ กูลี่
สวัสดีเพื่อนๆชาวโคตรอินดี้ทีวีค่ะ พวกเราสาวรำวง นักร้องนำค่ะ ชื่อสาวค่ะ สาวรำวง
ครับผมมือกีตาร์นะครับชื่อดนครับ
ครับผมมือเบสครับแบงค์ครับ
แล้วก็มีคนหนึ่งนะคะขี้โกงไม่ยอมมา <laughs> ติดธุระค่ะ มือแซกนะคะ กานนท์นะคะ ความโดดเด่นที่ว่าแปลกก็คือสาวรำวง ชื่อมันเหมือนว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมแต่ว่าทั้งวงเนี่ยมีผู้หญิงแค่คนเดียว <laughs> แล้วก็ดนตรีก็จะขัดแย้งกับชื่อวงนะคะ เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าขัดแย้งหรอก มันก็สามารถตั้งได้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อวงอะไรก็ตามแต่ดนตรีของเราจะเป็นสไตล์ป๊อปแจ๊สแต่ว่าที่เขาได้ยินมาว่าเป็นเพลงแจ๊สเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องชื่ออลังการเลิศหรูหรือว่าจะเป็น international <laughs> ก็เป็นพื้นบ้านนะคะ สาวรำวงก็จะทำให้วงของเราน่าสนใจ แล้วก็ คงจะทำให้เพื่อนๆต้องได้ยินชื่อเฮ้ยสาวรำวงแต่เล่นป๊อปแจ๊สก็น่าจะลองฟังดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นชื่อสาวรำวงเหรอคะ มันเริ่มมาจากสาวเล่นไฮไฟ <laughs> มันเป็นชื่อที่เหมือนแบบใครๆก็เรียกอะไอ้สาวรำวงสาวรำวงในไฮไฟที่ดังมากในสมัยนั้น สมัยนั้นบูมมาก แล้วสาวก็ทำเพลงในสมัยนั้น เขาก็เลยแบบเหมือนเป็นลายเซ็นของเรามาตลอด แล้วจนมาเจอเพื่อนๆก็เอาชื่อนี้ไปเลยละกัน เพราะผู้ชายเขาก็ยอมนะ <laughs>
ครับก็สำหรับที่มาที่ไปของวงพวกเรานะครับสาวรำวงก็เกิดจากอันแรกก็สาวนะครับสาวคือนักร้องของเราเองนะครับสาวเขาก็มีการทำเพลงแต่งเพลงส่วนตัวของเขาบ้างนะครับก็ เลยมาเจอกันในตอนที่เรียนด้วยกันนะครับมาเรียนด้วยกันก็เลยคุยกันว่า เฮ้ยเขามีเพลงนะแต่เขาเล่นเครื่องดนตรีอะไรไม่ได้ส่วนผมก็เป็นมือกีตาร์นะครับก็เลยบอกว่านั้นเราลองมาทำกันดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นก็มีการชักชวนเพื่อนๆสมาชิกคนอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมครับ
ค่ะผลงานที่ผ่านมาของสาวรำวงนะคะส่วนมากจะไม่ได้เป็นแบบว่าMV หรืออะไรเท่าไหร่แต่ว่าที่จะเห็นบ่อยๆนี่ก็คือทางด้านคอนเสิร์ตเริ่มต้นนี่คือที่โคตรอินดี้คอนเสิร์ตตั้งแต่ครั้งที่6ครั้งที่7แล้วก็ สาวได้ไป โชคดีได้ไปแจมเป็น guest พิเศษให้พี่ปานินเต็มบ้านในงานแฟตเฟสแล้วก็ ยังมีโชคดีอีก <laughs> ได้ไปงานบีชิลคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่แล้วก็ The Scenery Concert นะคะที่สวนผึ้งแล้วก็โชคดีที่สุดทุกอย่างเป็นเรื่องที่โชคดีมากคือได้เป็นตัวแทนในการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะเพลง OIC ในงานคอนเสิร์ตเทิดไทยองค์ราชันค่ะที่ขอนแก่นแล้วก็พัทยาค่ะ
อยากจะเดินล่องลอยในโลกเทพนิยายอยากจะเจอเจ้าชายรูปหล่อและงดงามหากว่ามีสักวันให้ฉันได้เข้าไปในเทพนิยาย มีทุ่งหญ้าสวยงามใต้ฟ้าสีครามฉันคงจะลืมภาพเธอในโลกแห่งสีดำและในวันนี้ฉันคงจะว่ายวนอยู่ในเทพนิยาย กี่วันกี่เดือนกี่ปีที่ฉันต้องจำเธออยู่ อย่างนี้ อยากจะขอสักวันให้ฉันได้ลืมเธอก็อยากจะนับดาวพรางดาวให้ฉันล่องลอยไป ปาดาดาปะ
วงสาวรำวง ทำไมถึงผ่านเข้ามาเล่นงานโคตรแปดได้ ความรู้สึกแรกที่ฟังเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีวงนี้ส่งมาด้วยเหรอ สิ่งสำคัญพอฟังแล้วผมอยากจะไปแซกโซโฟนเลยอะ วงนี้แจ๊ส น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในงานโคตรนะ สุดยอดนักร้องสาวน่ารักด้วย นะครับ
สาวรำวงนะครับ ก็มีอีกวงหนึ่งที่ผ่านเข้ามาเล่นโคตรอินดี้8ปีนี้นะครับ วงนี้เล่นกับเรามาหลายปีพอสมควร แต่ผมบอกได้เลยว่า น้อยวงมากนะครับ ที่เล่นดนตรีแนวแจ๊สในงานโคตรอินดี้เนี่ย สุดยอด นักร้องเสียงดี แล้วก็น่ารักด้วยภาคดนตรีแน่นเป็นอาจารย์กันหลาย ๆ คนในวง ผมว่า พลาดไม่ได้วงนี้ครับดนตรีแจ๊สในงานโคตรอินดี้รักเลย
จำเธออยู่
ครับสำหรับสาวรำวงนะครับ เพลงช้าก็ฟังสบาย เพลงเร็วก็ฟังสนุก นักร้องแถมน่ารักอีกต่างหากให้เก็บความน่ารักเลย ไปเจอเลยโคตรแปด
อินดี้พีเดียวันนี้ขอเสนอวง เวตาล่า วงเวตาล่าภายใต้สังกัด Music Kids Record วงเวตาล่าเริ่มจากการรวมตัวกันเพื่อเล่นดนตรีในกิจกรรมของมหาวิทยาลัย จนทำให้พวกเขามีเพลงที่แต่งขึ้นเองจำนวนมาก เริ่มเป็นที่รู้จักในแวดวงอินดี้เมื่อได้ทำเพลงออกมาเผยแพร่ทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก และคลื่นวิทยุอาทิเพลง เพลงรักเนื้อหาเก๋ๆอย่างแมลงสาบ
ถ้าชาติหน้าเธอได้มาเกิดเป็นคนแต่ฉันสัปดนเกิดเป็นแมลงสาบ
รวมไปถึงเพลงมันโดนใจเด็กมัธยมปลายโอเน็ตเอเน็ต
ชีวิตไม่ได้มีแค่เอเน็ตชีวิตไม่ได้มีแค่โอเน็ตชีวิตมันยังมีอะไรอีกเยอะ
ที่ได้ผลการตอบรับเป็นอย่างดี จนทำให้มีผู้ติดตามฟังผลงาน มีงานแสดงดนตรีหลากหลาย ทั้งคอนเสิร์ตในวงการอินดี้ สถานบันเทิง ไปจนถึงสถาบันการศึกษาและสถาบันทางศิลปะต่างๆ สมาชิกในวงของพวกเขามี ต่อร้องนำ นนกีตาร์ แน็กเบส กี้กลอง บิล คีย์บอร์ด สามารถติดตามผลงานของพวกเขาได้ www.facebook.com/wetala
ตอนนี้ วันโลกมันมีวิบากกรรม ฝึกกันไปตั้งแต่วันนี้น้องเอ๋ย